ดีใจอ่ะ ดีใจที่น้องเบนมาแล้วด้วย
<laughs> เลี้ยงน้องหมาเลย
complete ไหนไหนขอดูบรูโน่กับบราโวหน่อย
ได้ครับแป๊บนึงครับ
ใครมาอีกล่ะ
น้องหมา น้องหมา
ไม่
น้องหมาของน้องเบนโตเป็นหนุ่มแล้ว นี่โอ้จ้า
สามตัวครับ
น่ารักมาก
อ้าว
<laughs>
อ่ะ
ทำอะไร
เรามีหลายคนมากนะคะ
โอ้ โอ้
เรามีทั้งน้องหมาสองตัวนะคะ มีทั้งพี่ต้นแล้วก็มีทั้งพี่เซน
ที่ทำอะไรกันคะ
คือตอนนี้คือมันเป็นยังไงครับพี่เจน
ตอนนี้เหรอ
เป็นช่วงนะครับ
พี่ก็ไม่รู้ คือพี่จัดรายการอยู่ใช่ไหมแล้วทีมงานวันนี้เขาเข้ามาประชุมกัน แล้วก็พอเขาประชุมกันเสร็จปุ๊บเขาก็ให้พี่ไลฟ์ใน Instagram แล้วก็เป็น
ครับ
mission ให้พี่โทรหาใครก็ได้ให้รับสักคนหนึ่ง ซึ่งพี่ก็นึกถึงน้องเบนค่ะ ส่วนพี่ต้นเนี่ยเป็นของ
เอาจริงๆจริงปะเนี่ย
ใช่พี่ก็เลยลองไลฟ์ลองถามน้องเบนดูว่าสะดวกไหม ก็เลย นี่โชคดีมากทุกคนแล้วก็มีแฟนๆน้องเบนมาเต็มเลย ขอบคุณมากนะคะน้องเบน
สวัสดีครับทุกคนครับ
ขอบคุณมากมากๆเลย แล้วก็วันนี้น้องเบนอยู่บ้านพอดีค่ะ
ครับ
ก็เลยได้เจอกับน้องหมาพอดีด้วย วันนี้ทำอะไรบ้างน้องเบน
วันนี้เหลือส่งเล่มโครงการครับ เรียนจบแล้ว
แล้วคุณต้องปิดไว้แล้ว
เราอยู่ด้วยกันนี่ พี่ต้นพี่ต้น
มาอยู่แล้วก็มาอยู่กับเจนนี่
กูปิดไม่เป็นอ่ะ
เป็น Flex Connect
อย่างน้อยพี่ต้นก็ช่วยปิดเสียงก่อน
ปิดยังไง
ก่อนลูกสิ
เนี่ยเห็นไหมครับทำไมทุกคนที่นี่ต้องว่าผมด้วย
<laughs> น้องเบนวันนี้เตรียมส่งเล่มเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับวันสุดท้ายครับ เรียนจบแล้วครับ
อ๋อวันสุดท้ายพอดีด้วยเหรอเฮ้ยเรามากวนน้องเนี่ยน้องวันสุดท้ายพอดีแล้วก็มากวนน้องแล้วน้องก็บอกใช่ครับ
ใช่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  ไว้พรนะครับ
ก็คือกวนครับ
บรูโน่ดื้อไหมคะ
บรูโน่ดื้อไหม อ่า
ไม่ดื้อครับซนมากกว่า
ซนมากกว่าไม่ดื้อ
ซนมากกว่าไม่ดื้อ
ตัวไหนซนกว่ากัน
ตัวไหนซนกว่ากัน
บูโน่ซนครับเดี๋ยวจะให้ดู
เกิดมาไม่เคยไลฟ์มาก่อนเลยในไอจีเชื่อว่า
ก็มันเสียงพี่ต้นมากกว่าสองอย่างนะ
นี่คือครั้งแรก
เพราะว่าเป็น
มันฟังงง
กัน
ต้องไปอยู่กับตูนก็ได้
ไม่พี่ต้นอยู่ตรงนี้แต่ว่า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา นี่นะครับตอนนี้ต้น
โอเคโอ๊ยแต่ว่าบรูโน่กับบราโวคือโตขึ้นเยอะมากเลยอะ
มากครับพี่เจน
เนาะ
ประมาณ5 เดือน6 เดือนแล้วครับ
ตอนก่อนหน้านี้แบบ
ตัวเล็ก
นี่คือ5 ถึง 6 เดือนหลังจากที่พี่เห็นเป็นเหมือนแบบ baby อะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ นี่เบบี้
อืมน่ารักฮัลโหล
บุ๊กลินครับ
ฮัลโหลลูกแล้วเขาเข้ากันด้วยได้ดีใช่ไหมอะเขาเป็น
ฮัลโหล น่ารักจังเลยลูก
พี่ต้น อ๋อ นี่ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะแฟนคลับน้องเบนเข้ามาเยอะมากเลยพี่เซนฝากด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เราไลฟ์ผ่านทางIG
อันนี้
ของ Flex Connect นะคะซึ่งถ้าฟังผ่านทางวิทยุก็จะเป็นคลื่น 104.5 น้องเบนก็เคยแวะมาแล้วถึง2รอบ
สองครั้งใช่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 ครับ
มาเป็น ใช่แขกรับเชิญที่เซน
เดี๋ยวมีเพลงใหม่เดี๋ยวไปอีกครับ
มีเพลงใหม่เหรอเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น <laughs> เมื่อไหร่เมื่อนั้น
เอ้ย
เมื่อไหร่เมื่อนั้น
เมื่อไหร่เมื่อนั้นเดี๋ยวเราติดตามต้องมาที่นี่นะ
ได้ครับได้ครับได้ครับยินดีมากครับ
ได้เลยเนาะก็น้องเบนเคยมาที่นี่แล้วก็เคยแวะมาแบบตอนนั้นแวะมาสยามก็ได้แวะเข้ามาในสตูด้วยมาเต้นกับพี่อ้อมที่จำได้น่ารักมากนะคะ
อ๋อเต้นเต้นตอน
ก็
ทำไมตูนไม่ใส่
นั้นเต้นตอนนั้น
แบบ
แมส
ใช่ใช่
เข้าไปแบบไม่รู้อะไรเลย
ใช่มาแบบงงๆโดนหลอกมาเหมือนครั้งนี้นะคะครั้งนี้ก็โดนหลอก
ขอบคุณทุกคนที่มาไลฟ์
เข้าไป
กับเซนนะครับ
มาเหมือนกัน
ขอบคุณมากพี่ต้นครับ
พี่ต้น ทำไมอีก ก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะทุกคนที่อยากจะฝากไว้ฝากน้องเบนด้วยแล้วกันโหลดแอปพลิเคชัน Flex Connect ด้วยจะได้แบบฟังเพลงปกติน้องเบนจะฟังเวลาขับรถใช่ไหม
ขับรถเวลาขับรถฟังครับขับรถ
ใช่ น่ารักมากช่วงนี้คือพักได้ใช่ไหมกำลังทำเล่นอยู่แต่ว่าพี่ไม่ได้กวนมากใช่ไหม
ไม่กวนครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาเก่งมากเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวทานข้าวเย็นไหมคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวทำครับพี่เชนเดี๋ยวทำกินเองครับ
จริงเหรอกินอะไรอ่ะวันนี้ทำอะไร
จริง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 
พูดได้นะ พูดจริงไหมเนี่ยแล้วถ้ามึงได้อ่ะ
วันนี้ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวไป
เฮ้ย อ๋อเพราะว่าน้องเบนเป็นคนเหนือ
ของชอบของชอบครับ
ผมชอบเลยขนมจีนน้ำเงี้ยวโอ้โหเก่งอ่ะเฮ้ยเป็นผู้ชายที่ทำอาหารได้แล้วไม่ใช่เมนูแบบธรรมดาด้วยนะเป็นเมนูแบบ ขนมจีนน้ำเงี้ยวอ่ะพี่ต้นทำอาหารเป็นเปล่า
เออไม่เป็นครับ <laughs> เป็นแต่แบบมาม่าอย่างเงี้ย
เฮ้ยเมนูพิเศษครับพี่ต้นเมื่อกี้
มาม่าครับ
มาม่า
เออมาม่ามาม่าก็ไม่ได้ทำอร่อยกันได้ทุกคนนะอืม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าน้องเบนทำขนมจีนน้ำเงี้ยวเป็น
โอ้
ยอดหลายคนคงอยากกินฝีมือขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่ไง
ดูแบบยากอ่ะดูแบบมีความ มืออาชีพ
แฟนๆบอกว่าอยากกินฝีมือของน้องน้องเบนของเชฟเบนจังเลยคิดถึงอเลิร์ต
โอเคเลยครับ
นี่คิดถึง ดีใจอ่ะหลายคนได้แบบมาเจอน้องเบนผ่านทางช่องทางนี้นะคะขอบคุณน้องเบนมากๆเลยนะ
ดีว่าง ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ต้นขอบคุณครับ
เย้
พี่แชงขอบคุณครับ
เนาะโอเคเนาะเราไม่กลัวน้องเบนนานนะคะเดี๋ยวไว้
ครับ
ว่างๆเรามาคุยกันใหม่แบบไม่ต้องเซอร์ไพรส์ขนาดนี้เนาะขอบคุณมากเลยนี่มีคนบอกฟันน้องเบนสวยนอกเรื่อง Hello from Argentina ก็มานะคะ ฮัลโหล
บ๊ายบายครับ
สวัสดีทุกคน อ่ะ เย้ขอบคุณนะคะน้องเบนเดี๋ยว จอกันนะ
ขอบคุณครับ
สู้ๆกินเผื่อพี่ด้วย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับไว้แวะไปครับ
จ้า
สวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ยังไม่ได้เห็น ดูหัวด้วย
บ๊ายบาย
นกจีเลยนกจี
โอเค